สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
กองเชียร์ถอยครับถอยออกจากเส้นเขียวด้วยนะครับ
เหลี่ยมนี้ครับโหดมันฮาแน่นอนครับระหว่างเจ้าฝ้ายเมฆาครับจับคู่กับหนึ่งบางชันครับหรือว่าหนึ่งขุนโจรมวยป่าครับ ฝั่งทางด้านคู่ต่อสู้ก็คือเจ้านารา วาซาบิครับ จับคู่กับดีดี้ครับดีดี้บ้านบักขามครับถือว่าเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งของทางค่ายบ้านบักขามครับ
นักกีฬาพร้อม
บ่ได้
เอาตะกร้อออกด้วยครับ
มันบ่อยู่ถึงคุม
กองเชียร์ถอยครับฝั่งนี้
ไม่เดี๋ยวมันต้องอยู่ล่าง ถอดกันนี่ เดี๋ยวชิงโทรไปก่อนนะ
เริ่มครับ 0-0
เพจมั้งเพจอะไร สุบสาบอกมันอ๋อตัวนี้ อันไหนล่ะ อันไหนวะ จากการ
ได้แต้ม
อ๋อ นี่เด้ อ๋อมันคือตะแคงแบบนั้น
1-0เอาละ
ต้องไล่หน้าตรงแล้วล่ะ
เปลี่ยนทรง
ปรับแบบไหนเนาะ <laughs> อยากเบิ้งครูเอกครับไอ้ได้เบิ้งแน่นอนครับมือนี้ครับเอาไว้สุดครับพี่ออฟโอเคครับผมประธานห่างเตะไปแล้วครับประธานห่างแพ้ครับประธานห่างเจ็บครับ
0-1 1-0
1-0ครับนาราเสิร์ฟ ไฟโอ้ลูกนี้
ได้แต้ม
ไฟเปิดแตกครับ
2-0
2-0ครับ ฝ้ายเปิดสวยครับหนึ่งบางชันยกสวยฝ้ายโมงง่ายๆครับดีดีเปิดสวยครับ ยกมาใหม่นาลาวาซาบิหนึ่งยังเปิดเข่าได้ ดีดียังเปิดหลังเท้าได้ครับยกมานาลาลอกค่าหน้าเน็ตอย่างเดียวครับ เปิดโอ้โห <laughs> ไม่รู้ใครจะดีกว่าใครเลยครับตอนนี้ครับ
เปลี่ยนทรง ครับ
ยายมองก้อนเอาไกลๆฝ่ายก่อน โทษครับโทษครับโทษนะครับ
0-2
0-2ครับ ฝ่ายเสือไปนาลาเปิดสวยครับดีดียกมานาลามงไปไหนโอ้ง่ายไปครับ <laughs> มงแบบไหนครับทั้งมงทั้งกุมขุมตาครับมงมาโอ้ยบอกขามครับ
ได้แต้ม1-2
1-2ครับฝั่งทางด้าน ฝ่ายเมคาเสิร์ฟ นี
เปลี่ยนทรง
่นารามีกระโดดเหยียบให้เห็นครับ
พี่โบ้ถอยออกนะครับ พี่โบ้ครับ
คู่เอกใครครับคู่เอก
ครับ
โดโด้บ้านบะขามครับจับคู่กับเจ้ามาร์คบะขามครับเจอกับหนึ่งบางชันกับเจ้ากล้องบุรีรัมย์ครับผม
2-1
ฝ้ายเมฆะ
เปลี่ยนทรง
มงเช็ดได้ดีครับ ยายเน็ตเห็นแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> มันมักเตะไปข้างหลังแมนอยู่ครับสวัสดีคุณนุสรณ์ชาจันทึกครับผม
1-2
โอ้ลูกนี้นาราเปิดไม่ได้ครับ
ได้แต้ม 2 เท่า
ตอนนี้แต้มอยู่ที่2เท่านาราเปิดสวยครับ ดีดี้ยกมา หนึ่งบางชันเปิดหลังเท้าได้ครับยกมาฝ้ายทำไง ดีดี้เปิดซ้ายยกขวา นี่มีปาดครับ
เสียเปลี่ยนทรง
<laughs>
ครับ2 เท่า
2 เท่าครับนาราเสิร์ฟ ฝ้ายค้ำหรือเปล่านี่มีสลับขาครับนาราเกี่ยวได้ <laughs> โอ้ลูกนี้เจ้าฝ้าย
ได้แต้มครับ
ค้ำหยอดไม่ข้ามครับ แต่มีโชว์ให้เห็นครับ ถึงฝ้ายจะเตะไม่ข้ามครับแต่ว่ากองเชียร์ยังขออีกลูกครับ
ครับ 3-2
อยากเห็นท่าค้ำฟาดของเจ้าฝ้ายครับ หนึ่งบางชายกมาฝ้าย ยังไม่ค้ำครับลูกยังไม่เข้าจุดครับ นาราแตะหยอดเอ้า
ได้แต้ม
ลูกนี้เจ้าหนึ่งบางชันคิดว่าฝ้ายจะเอาครับ คู่นี้สูสีครับ
4-2
ฝ้ายบังคับจักเทือถ่าเบิงอยู่ โอ้ยนาราเปิดได้ครับ ลูกนี้ดีดีไล่ยกเสียครับ
เปลี่ยนทรง2-4
2-4นาราเปิดได้สวยครับดีดียกไหลมา หนึ่งบางชันยังเปิดได้ครับฝ้ายค้ำหรือเปล่ายังไม่ค้ำครับ นาราเปิดใหม่ ดีดียกมา โอ
ได้แต้ม
้นาราหมกไม่โดนครับ ตอนนี้ยังดูไม่ออกเลยนะครับว่าใครเป็นต่อหรือใครเป็นรองครับ
3-4
นาลาโมงมาหลังหนึ่งบางชันยังเปิดซ้ายได้ครับยกไปใหม่ฝ้ายแค่ข้ามไปก่อน โอ้ ลูกนี้สลับขาปาดไม่โดนครับ
ได้แต้ม
ปะทะกับคนกรุงเทพเตะไปแล้วครับผมเป็น
สี่เท่า
ทางด้านคนกรุงเทพสนาครับ ดีดียกมานาลาวาซาบิติดเกี่ยวเจ้าหนึ่งครับ ปาดดีครับโอ้ แต่จังหวะนาลาจะรับลูกนี้ดีดีถึงก็เอามือปิดหน้าไว้ก่อนเลยครับ สวัสดีคุณจวนจันทร์นอกครับผม
สี่
ดีดีเปิดลูกแรกสวยครับตั้งมานาลา ฟาวครับ เอาแล้วครับเป็นทางด้านฝั่งเจ้าฝ้ายนี่เป็นต่อแล้วครับดูครับบรรดาเซียนครับ ตอนนี้บรรดาเซียนมองว่าเจ้าฝ้ายเป็นต่อแล้วนะครับ <laughs> นาลาโมงติดเกี่ยวหนึ่งบางชันครับ
สี่
ยกไปฝ้ายโอ้ลูกนี้ปาดไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนทรง
สวัสดีอาร์ตนักเตะเดินดินครับผม
สี่
คู่คนกรุงเทพ
หก
คนกรุงเทพเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับ ฝ่ายเปิดสวย เอ้าได้ครับ
6 4
โอ้นาลาเปิดไม่ได้ครับ บังกล้องบ่ตั้งฟังนี้บ่
โอ้ พอครับ7 4
7-4ครับป้ายเสิร์ฟ ป้ายยังอยู่หรือเปล่าไม่ทันแล้วครับ
เปลี่ยนทรง
สวัสดีคุณไพวันด้วยนะครับสวัสดีหนุ่มยโสครับผม
4 7
ข้างสนามชัดเจนครับพี่ สวัสดีคุณบ้านดุงด้วยครับผม โอ้ฝ้ายเมฆาเตะครึ่งรอบไม่ข้ามครับ
ได้แต้ม
ตอนนี้ขานอกเริ่มปั่นป่วนกันแล้วครับไม่รู้ใครจะแพ้ใครจะชนะครับยังดูไม่ออกครับ
5 7
5-7ครับนาลาเสริมหาฝ้ายครับ ดีดีเปิดแปรได้ครับยกมานาลาทำท่าไหน ฝ้ายยังอยู่โอ้โหไปแย่งหนึ่งบางชันครับ
ได้แต้ม
สวัสดีพี่แหลมประธานแหลมด้วยนะครับ จีบไม่แน่ครูนี่
6 7
<laughs> จีบเอาเองเลยครับเดี๋ยวเขาสิได้แอดมินครับผม หนึ่งบางชันยกฝ้ายเมฆะ ดีดีเปิดหลังเท้าไม่อยู่ครับ
7 6 7 6
7-6ครับฝ้ายเมฆะเสิร์ฟ ลูกนี้
8
นาลาวาซาบิมงออกครับดูครับสะกดทุกสายตาครับท่านผู้ชมนี้เต็มสนามครับ
8 6
<laughs> FC เนมหัวเปียกครับเนมหัวเปียกไปแล้วครับคู่เมื่อสัก เกมเมื่อสักครู่นี้ครับฝ้าย โอ้
เปลี่ยนทรง
ปาดไม่ข้ามครับ ขานอกก็ยูให้เจ้าฝ้ายเตะอย่างเดียวครับ
6 8
ภาพมาสะดุดครับแอดมินมีท่านผู้ชมท่านไหน ชมไลฟ์สดภาพสะดุดไหมครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมครับ
แอดเชียร์ฟังไหนแอดมินเชียร์ฝ่ายครับผม
8 6
ฝ่ายเสิร์ฟไปดีๆเปิดงามครับยกขาซ้ายมา
เปลี่ยนทรง
บอลฟาวครับ
6 8
6-8ครับ ฝ่ายเปิดได้สวยครับ นาลาเปิดสวยครับเล่นท่าไหนครับนาลาครับนี่มียืนเหยียบให้เห็นครับ เหยียบคืนครับไม่ข้ามครับ
โอ้โห ยกขายังไม่ถึงครึ่งเน็ตเลยครับ
แอดมินบ่ได้ว่าด้วยครับว่างานครับเสียงกองเชียร์ข้างสนามเบาด้วยครับ หนึ่งวางชั้นยกไป ฝ่ายเฮ็ดแค่ขามไปก่อนครับ ยกมานาลา โอ้ นาลาหม่งไม่โดนครับ คนกรุงเทพเตะไปแล้วครับคนกรุงเทพชนะครับผมสวัสดีคุณเนรมิตด้วยครับสวัสดีคุณ
8 7
ยศธรด้วยครับ
ได้แต้ม
เสียงดีครับแอดแต่ภาพสะดุด
9 7
อ๋อไม่ชัดเหรอครับ โอเคครับแอดมินปรับให้แล้วนะครับน่าจะชัดแล้วนะครับไฟ โอ้มงลงสามเหลี่ยมครับเหลี่ยมดีจริงๆครับฝ้ายเมฆาครับ สวัสดีคุณอัธเศษด้วยครับผมตองไว้ทั้งสองฝั่ง ไม่กล้าฝัง <laughs> สวัสดีคุณนิตยาด้วยนะครับ
7
คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 10,000 ครับ สวัสดีคุณโน้ตน้อยครับ
7-10
7-10ครับนาลาเสิร์ฟ ฝ้ายทำไง โอ้ยดีดีเปิดส้นได้ครับ นาราวาซาบิโมงง่ายไปครับเอาใหม่หนึ่งบางชันฝ้ายโมงใหม่
ไฟเตะย่อยตอนนี้ไฟเตะอยู่
นาลาแก้ไขมาก่อน หนึ่งบางชันยกใหม่ฝ้ายค้ำหรือเปล่า แต่หยอดยังอยู่เฮ้ยกองเชียร์เฮลั่นแล้วครับยังอยู่ เอา
ได้แต้ม
โอ้มีกองเชียร์ไปจับตะกร้อครับ ถูกต้องแล้ว กองเชียร์ที่เล่นฝั่งนาลาบอกว่าทำถูกต้องแล้วครับแต่ว่ากองเชียร์ฝั่งทางด้านฝ้ายนี้บอกห้ามจับครับ หนึ่งบางชันยกไปฝ้ายเมฆะ
ออกเปลี่ยนทรง
ลูกนี้ออกไปครับ FC พี่ฝ้ายครับสวัสดีคุณอะไรครับเนี่ย
ตะกร้อได้เสียถอยออกครับ และผมได้ยินอยู่ครับเมื่อกี้
ออลาโดโอ้จะ
โอเคครับ
ตั้งซื้อเฟซก็จะไม่ตั้งอ่านยากนะครับตั้งอ่านง่ายๆนะครับแอดมินขี้ข้านสะกดครับ
18
อยากให้แถวมาราชบุรีครับแอด โอ้ลูกนี้
ได้แต้ม
นาลาซันแบ็กเตะทิ้งไปเลยครับ ผมเตะไม่ค่อยเก่งหรอกครับแอดมินแต่ใจรักครับแอดมิน
11-8 เปลี่ยนส่ง
แอดมินไม่ได้ลงสนามแล้วครับแอดมินเตะตะกร้อไม่เป็นครับผม สวัสดีคุณเสกสรรสายงามด้วยครับ สะดุดเป็นช่วงๆครับพัทยา
8-11
เดี๋ยวผมแก้ไขให้ครับ
ได้แต้ม
ตอนนี้เจ้าไฟเริ่มเตะโชว์แล้วครับ
9-11
9-11 ฝ้ายจะค้ำอีกหรือเปล่าขานอกก็ยุให้เตะจังเลยครับ ระยองชัดเจนสวัสดีคุณวิชาญด้วยครับสวัสดีคุณอาร์มครับผม
11-9
ขออนุญาตนะครับอย่าพิมพ์ราคาลงมานะครับ ฝ่ายโมงง่ายๆครับนาลาเล่นเองครับหนึ่งบางชันดักรออยู่แล้วครับ สวัสดีคุณสมหมายครับยังอยู่ หนึ่งบางชันยังเกี่ยวได้ครับ ยกไปใหม่ป้ายทำไงล้นมานาลาโอ้โหนาลาเปิดเสียครับ ทั้งฮาทั้งมันครับ
แต้มได้แต้ม 12-9
12-9ครับแต้มเดียวเกมครับ ฝ่ายเมฆะเสิร์ฟไป ดีดีเปิดสวยยกมา
เปลี่ยนทรง
นาลากระโดดเหยียบดีครับ สวัสดีคุณป๋องทีโอครับป๋องทีโอครับสวัสดีคุณวสันต์ครับ
พร้อม
สวัสดีคุณเกียรติศักดิ์ชัยชนะด้วยครับ
9-12
9-12หนึ่งบางชันเปิดสวยครับฝ่ายค้ำหรือเปล่ายังไม่ค้ำครับแปรข้ามไปก่อน
เสียครับ เสีย
ลูกนี้เสียครับไม่ได้ตั้งใจยกล้นครับตั้งใจจะแปรกินครับ แต่ดีดีกลัวไม่ได้ค่าตัวหรือเปล่าครับ
พร้อม
เหมือนจะแปรกินฝ้ายเมฆาครับ
หยุดครับหยุด
นักกีฬายังไม่พร้อมครับเอาใหม่ครับ
หยุดกันครับหยุดกันยังไม่ได้ตามแต้ม เอาใหม่ครับ
คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่
พร้อม
10,000 ครับผมสวัสดีเด็กชายหมูอ้วนครับผม
12-9
นาลาเปิดสวย ดีดียกมานาลาทำไง ติดเกี่ยวเจ้าหนึ่งบางชันครับป้ายปิดฉากหรือเปล่านาลาเปิดได้ครับ ดีดียกมาใหม่ โอ้โหนาลากระโดดเหยียบดีครับ
เปลี่ยนทรง
แล้วก็คลายเครียดครับแอดสวัสดีคุณวิชาญด้วยครับ
โอเค 9-12
ใช่ครับดูเกมนี้ไม่เครียดแน่นอนครับมีแต่เสียงหัวเราะเสียงฮาครับ ดีดีเปิดหลังเท้านาลาลากเล่นเอง ฝ้ายทำไง ดีดียังเปิดอยู่ครับยกมานาลาแค่ข้ามไปก่อน ฝ้ายเบคาแบกกองเชียร์ไม่ข้ามครับ
เสียครับ ได้แต้ม
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ คู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ หนึ่งเปิดสวยฝ้ายค้ำหรือเปล่า
ตัดทรง
เปลี่ยนส่งครับลูกเดียวเกมครับ สวัสดีเดี๋ยวรู้จักครับผม
ครับ12-10
12-10 สวัสดีคุณศักดิ์ไก่ชนสุรินทร์ด้วยนะครับ
13-10 เกม
เกมครับ สรุปผลการแข่งขันครับฝ้ายเมฆาเอาชนะนาราวาซาบิไปได้ด้วย สกอร์ 13-10 ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
คู่ต่อไปนะครับ ป่าโย่งเตาปูนนะครับวอร์มเลยนะครับป่าโย่งเตาปูนนะฮะ
สวัสดีคุณเกษมด้วยครับผม
ปะทะกับเตียบนะครับ
อาเจียนนะอาเจียนนะเว้ยอาเจียนนะ
เป็นระหว่าง 2-2 นะครับ
แอดมาถ่ายตะกร้อแรงงานในไต้หวันไหมครับมีให้ชมทุกอาทิตย์โอ้แอดมินคงไม่ได้ไปครับผม
ของเราไม่ต้องวอร์มกันเยอะนะครับลงมาแล้วใส่กันเลยนะฮะ